ก็วันนี้เราก็จะกลับมาเล่น rov เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็คือมันยังไม่โหลดนะทุกคน ก็คือเวลานั้นคือเวลาเริ่มเล่นอ่ะ มันจะบางช่วงที่มันจะค้างๆ แล้วก็แหลกนิดหน่อยนะ อันนี้คือโทรศัพท์เราค้างนะทุกคน นี่ไงกลับมาละ คือส่วนมากคือเล่นในโทรศัพท์เราถนัดมากกว่าในคอมนะ ในคอมมันจะวุ่นวายมากเลย อันนี้ก็เราเจอตัวนะ คือ rov ก็คือถ้าเป็นแวนนี่ลงได้หมดทุกตัวเลยนะบางทีอ่ะ อันนี้ก็คือต้องช่วยน้องนะ เพราะน้องทีคือแบบ คือน้องเราเล่นไม่เก่งนะทุกคน เราก็บอกให้น้องแบบจัดการเลย แต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่าจบกันทุกคน จะไหวไหมเนาะ และน้องก็วงเกี่ยวกับพวกการออกของในเกมเหมือนกันนะ เราพยายามอธิบายให้น้องฟังนะ อันนี้คือโทรศัพท์เราค้างอีกแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรทุกคนเราไหวอยู่เนาะ อันนี้แวนมานะ น้องเราฆ่าได้นะ อันนี้ก็เหลือตัวนี้เนาะ อันนี้เราหมั่นไส้ส่วนตัวเลยนะ ยืนอยู่ในป้อมไม่ยอมออกมาสู้ เฮ้ย เหนื่อยใจอะทุกคน คือตัวละครเราว่าเราก็เสียเปรียบแล้วนะ คือแบบขนาดเราบอกว่าล้วงได้ทุกตัว บางตัวคือเราตายบ่อยสุดเลยนะทุกคน อันนี้ก็คือเราตีป้อมไม่ได้เราก็เลยบอกให้น้องออกมาก่อนนะ แต่สรุปคลิปมันเข้าไปพอดีนะ แล้วก็มีแวนมานะ เราก็เลยบอกให้น้องถอยก่อนถอยก่อนนะ อันนี้เรากำลังซุ่มดูศัตรูนะ อันนี้ก็มาสองตัวติดเลยนะ อันนี้เราจัดการได้นะ แต่เลือดเราน้อยมากทุกคน อันนี้เรากำลังดูว่าจะกลับบ้านก่อนไหม หรือว่ารอไปก่อนนะ เพราะอีกนิดเดียว skill ก็ cooldown แล้วนะ อันนี้เราก็กำลังดูนะทุกคนเกี่ยวกับการออกของนะ ถ้ามีเสียงรบกวนเราก็ต้องขออภัยด้วยนะ อันนี้เราเลือกกระติ๋วเดียวก็ยังดื้อดึงอยู่ตรงนี้ต่อนะทุกคน อันนี้เราก็กำลังดูอันนี้อยู่นะ ก็คือ stack นะ เราอาจจะพูดอะไรไม่มากนะ อันนี้เราปล่อยน้องทีล้วงเลยก็ได้นะ เพราะเราว่าน้องน่าจะไหว เราก็จะได้ประมาณห้านะ ส่วนน้องเราไม่รู้นะทุกคน เพราะเราไม่ได้สังเกตขนาดนั้น stack ของเพื่อนแล้วก็ตัวเองนะ ไม่ค่อยสังเกตน้องตัวเองเท่าไหร่นะ เราจะไม่ค่อยสังเกต stack ของน้องเนาะ เพราะเรากลัวว่าแบบ แบบถ้า stack น้องน้อยเกินไปน้องอาจจะงอนได้นะทุกคน เพราะมันค่อนข้างจะแบบน้อยนะ อันนี้มีตัวมาอีกแล้วนะ โอ้ขนาดอยู่กับน้องเราก็ไม่ไหวอะทุกคน โอ้โห อะไรวะเนี่ย เยอะเกิน อันนี้ก็เอาไปหนึ่งนะ เลือดน้อยเดียว แล้วเลือดเราก็คือยังคงดื้อดึงต่อไป คือยังไงก็ไม่รู้เนี่ยทุกคน แต่ก็เต็มที่นะ อันนี้ก็เข้าไปตีป้อมเลยนะ อันนี้เราก็กำลังตีคลิป แล้วก็มีศัตรูมาอีกแล้ว เราก็เลยบอกให้น้องถอยนะ เราก็มาช่วยน้องนะ แล้วก็เรียบร้อยนะ สุดท้ายก็คือแบบไม่ไหวอะ เรา เราแบบเราตายอะทุกคน คือแบบเลือดน้อยแต่ก็ยังฝืนดื้อดึงสู้ต่อไป เพราะว่าถ้าเรา ถ้าเราไม่อยู่กับน้องตัวเองก็คือน้องเราไปไม่รอดนะทุกคน ไปไม่รอดอะ ชัวร์ๆคือไปไม่รอดเนาะ นั่นไง ทุกคนเห็นเหมือนกันไหม เราก็เลยบอกให้น้องถอยมาก่อน เพราะว่าเลือดน้องก็คือลดเรื่อยๆเลยนะ คือสู้ศัตรูไม่ค่อยได้อะ โอ้โห นอยอะทุกคน อ๋อ ไม่นะ อย่าพึ่ง เรียบร้อยทุกคน น้องเราไม่รอดอะ อันนี้ก็คือเหลือสองตัวเรามาแก้แค้นให้น้องนะ เหลือตัวหนึ่ง เราไม่กลัวนะทุกคน ภาพที่ทุกคนเห็นว่าโทรศัพท์เราอาจจะกระตุกบ่อยนะ อันนี้เริ่มลื่นขึ้นแล้วนะ เวลาทำคลิปนะ มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน อันนี้เราฟาร์มเหรียญนิดหน่อยเนาะ ไม่รู้จะฟาร์มไปทำไมเหมือนกันบางที แล้วก็ตีคลิปนิดหน่อยนะ ทุกคนจะเห็นว่าทำไมเราตีคลิปบ่อย สาเหตุหนึ่งก็คือการป้อมนะ เพราะว่าตามที่เราเคยบอกว่าเพื่อนในทีมอะ มีไม่กี่คนที่แบบจะตีคลิปตรงที่ว่ามันจะมาโจมตีป้อมเรานะ มันมีไม่กี่คนอะทุกคน อันนี้เสร็จไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ประมาณสิบสองนะ น้อยมาก น้อยแบบน้อยจัด เราเล่นห่วยเกินอะทุกคน อันนี้ก็นาตาย่านะ ไม่น่าไหวดูทรง ไหวโบ ไม่ไหวอะ สกิลไม่พร้อมอะ แต่ไม่เป็นไรทุกคน เพราะว่าตอนนี้คือค่อนข้างจะได้เปรียบนะ เอาคำว่าค่อนข้างจะได้เปรียบนะทุกคน อันนี้คือเพื่อนเราก็เข้าไปโจมตีนะ ไม่นะ ตอนนี้เหลือเพื่อนอีกสองคน ต้องเราประมาณนี้ยังไม่เกิด อันนี้เราก็สับไปมานะ ตอนนี้เรากำลังลังเลว่าจะเอาดาร์กไหมนะทุกคน แต่ว่ายังดีกว่าเพราะว่าไม่น่าไหว อันนี้เรามากลางเลยนะ เพราะว่าตามหลักคือป้อมบนไม่น่าห่วงแล้ว ไม่ใช่ดิ เลนล่างดิ เลนล่างกับเลนบนไม่ค่อยน่าห่วงแล้ว เราอาจจะพูดสับสนนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าบางทีก็คือเรางงกับตัวเองด้วยไง เพราะว่าส่วนมากก็คือแบบนานๆทีจะเจอเพื่อนดีๆกับเขานะ เล่นกับน้องทีก็คือทำให้เราหายเหงานะ เพราะว่าน้องเป็นน้องของเรานะทุกคน ก็คือน้องทีเป็นน้องชายของเรานะ อันนี้ก็คือมาล่อยศัตรูสองตัวนี้นะที่อยู่ด้านล่างนะทุกคน คือจะมาดักโจมตีป้อมนั่นแหละ เพื่อนก็อยู่นะ แต่ไหวไม่เอ่ย อันนี้เราก็ช่วยเพื่อนนะทุกคน กลัวเพื่อนตายอ่ะ โอ้โห เอาอีกแล้วเหรอ อะไรเนี่ย ไม่นะ อันนี้คือเลยเข้าป้อมไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีป้อม หน้าป้อมที่เรายังไม่จัดการนะ คือไม่มีคีปอะ เราตีไม่ได้นะทุกคน ต้องรอคีปนะ อันนี้ก็คือโจมตีป้อมเลยนะ แล้วก็เรียบร้อยนะ ศัตรูเสร็จน้องเราไปหนึ่งตัวนะ <laughs> กว่าจะได้คิว ไม่ใช่ดิ กว่าน้องเราจะฆ่าได้นี่คือน่าปวดหัวมากฮะ ก็คือจากการศัตรูนั่นแหละ เราจะเรียกคิวเหมือนเกม Free Fire ก็ขออภัยด้วยนะ คือตามที่เราเคยบอกว่าเราไม่รู้จะเรียกอะไร ไม่รู้จะอธิบายอะไรแล้ว มันงงๆนิดๆ อันนี้ก็จัดการนาตาย่าได้แล้วนะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วทุกคน อีกนิดเดียว เราจะชนะแล้วทุกคน อีกนิดเดียวเอง ได้ไหม ในที่สุดทุกคนเราชนะแล้วนะ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบายนะ